ในปี2568หากเราลงทุนทองคำตั้งแต่วันแรกของปี1มกราคมและถือยาวมาจนถึงในวันที่22เมษายน2568ซึ่งเป็นวันที่ราคาทองคำขึ้นไปทําจุดสูงสุดที่ระดับ3,500เหรียญสารัฐต่อทรอยออนเราจะได้ผลตอบแทนสูงถึง32ซึ่งถือเป็นผลตอบแทนที่สูงกว่าปี2567ซึ่งตลอดทั้งปี ทำผลตอบแทนได้เพียงแค่29%ค่ะโดยสาเหตุที่ทองคําปรับตัวขึ้นมาทำจุดสูงสุดและให้ผลตอบแทนมากที่สุดในประวัติศาสตร์มาจากหลายปัจจัย 1. ความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ที่ยืดเยื้อในหลายภูมิภาคของโลก 2. ประเทศมหาอำนาจ เร่งสะสมทองคำเป็นทุนสำรองต่อเนื่องโดยเฉพาะจีนที่เผชิญกับความท้าทายทางเศรษฐกิจ 3. สงครามการค้าจากการรบกันภายใต้กำแพงภาษีของสหรัฐกับประเทศคู่ค้านานาชาติหลังประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐอเมริกาเข้ามารับตำแหน่งอย่างเป็นทางการส่งผลทำให้ราคาทองคำปรับตัวขึ้นต่อเนื่อง ข้ามกลางการเพิ่มเป้าหมายราคาทองคำของนักวิเคราะห์ทั้งในและต่างประเทศโดยประเมินจากทั้งปัจจัยพื้นฐานและในเชิงเทคนิคบางก็ให้ราคาเป้าหมายสูงสุดในปี2,568ที่ระดับ4,000เหรียญสารัฐต่อทริออนนายแพทย์กิจตชรหิรัญยศสิริประธานกรรมการกลุ่มบริษัท m t s GO แม่ทองสุขจำกัด วิเคราะห์ไว้ว่าทองคำในปี2,568ยังคงเป็นขาขึ้นโดยมีปัจจัยหนุนหลายเรื่องและปัจจัยสำคัญล่าสุดที่หนุนการกลับตัวของทองคำให้ฟื้นตัวขึ้นมาอีกครั้งคือการที่ทางสหรัฐอเมริกาถูกสถาบันจัดอันดับมูดี้ลดอันดับเครดิตซึ่งจะกดดันค่าเงินดอลลาร์สหรัฐและหนุนทองคำในฐานะสินทรัพย์สำรอง โดยยังคงเป้าหมายราคาทองคำในช่วงปลายปี2,568ไว้ที่ระดับ3,700-4,000ถึง 4, ดอลลาร์สหรัฐต่อรออนโดยปัจจัยหนุนและปัจจัยสำคัญที่ทำให้สถาบันจัดอันดับ Moody's มีการปรับลดอันดับเครดิตของสหรัฐอเมริกาเป็นครั้งแรกในรอบ100ปีจากระดับ Triple A ลงมาเหลือ d o u b l e A1 ให้เหตุผลว่า นี่สาธารณะของรัฐบาลสหรัฐอเมริกานั้นเพิ่มสูงขึ้นและมีภาระดอกเบี้ยที่ต้องจ่ายอยู่ในระดับสูงเมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆในขณะที่อัตราดอกเบี้ยยังคงอยู่ในระดับสูงก็ส่งผลต่อภาระดอกเบี้ยที่เพิ่มขึ้นและเป็นภาระดอกเบี้ยที่ต้องชำระในระดับมากซึ่งถือเป็นประเด็นกดดันนำมาสู่การอ่อนค่าของค่าเงินดอลลาร์สหรัฐในระยะต่อไป และทำให้ทองคำเป็นสินทรัพย์ที่ถูกจัดเป็นทองคำสำรองมากยิ่งขึ้นดังนั้นการลดอันดับเครดิตของสหรัฐอเมริกาซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นเลยในรอบ100ปีจะยิ่งเสริมบทบาทของทองคำในฐานะสินทรัพย์สำรองท่ามกลางภาวะที่ดอลลาร์สหรัฐมีแนวโน้มเสื่อมค่า จากปัญหานี่สาธารณะที่สูงมากของสหร mm ัฐอเมริกาที่มีมากกว่า36ล้านล้านดอลลาร์สหร mm ัฐ hmm. และมีความจำเป็นในการจัดหาเงินอีก10ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐในปี2568น mm ี hmm. ้ um, um, ในการชำระหนี้ซึ่งทางออกนั้นมี2ทางด้วยกันคือ สหรัฐอเมริกาอาจจะต้องขายพันธบัตรรัฐบาลหรือทางออกที่2คืออาจจะต้องมีการทำ QE ขึ้นมาอีกครั้งซึ่งจะส่งผลกระทบทำให้ค่าเงินดอลลาร์สหรัฐนั้นอ่อนค่ารุนแรงในขณะเดียวกันยังคงต้องเผชิญกับความเสี่ยงที่ทางธนาคารกลางทั่วโลกมีแนวโน้มลดการถือครองพันธบัตรสหรัฐและหันมาถือทองคำมากยิ่งขึ้น รวมถึงกลุ่มประเทศกริตที่ต้องการสินทรัพย์ที่ไม่สามารถพิมพ์เพิ่มขึ้นมาได้มาเป็นหลักประกันซึ่งปัจจัยทั้งหมดนั้นล้วนส่งผลดีต่อการปรับตัวเพิ่มขึ้นของราคาทองคำในตลาดโลกปีนี้เนี่ยต้องถือว่าราคาทองคำ X อ s หรือเป็นเหมือนสินทรัพย์เพื่อเป็นเงินรีเสิร์ฟซึ่งภาวะอย่างนี้ไม่เคยเกิดขึ้นไม่เคยเกิดขึ้น เพ่มจะมีจุดประทุจากการที่ตั้งแต่รั้มเข้ามารับตำแหน่งแล้วก็จุดประเด็นเรื่องสงครามการค้าการตั้งกำแพงภาษีประกอบกับสภาวะที่มันมีหนี้สาธารณะคนะ่อนข้างสูงอยู่แล้วดอกเบีย้ยก็ทรงตัวอยู่ในระดับสูงนะครับก็เลยทำให้หลายๆฝ่ายมีความกังวลว่าสงครามการค้าตรงนี้จะนำมาสู่ภาวะเศรษฐกิจถดถอยของสหรัฐอเมริกาถ้าไม่มีการปรับแก้ นั่นก็คือเป็นประเด็นที่ทําให้สหรัฐอเมริกาต้องวิ่งเข้าหาจีนแล้วก็สามารถเจราจายุติกันได้ในสัปดาห์ที่ผ่านมาอย่างไรก็ตามประเด็นเรื่องของดีดอลลาร์เซชันหรือดอลลาร์เสื่อมค่าเนี่ยยังเป็นประเด็นหนักที่สหรัฐอเมริกายัางยังจาเป็นที่จะต้องแก้ไขยอยู่แล้วก็เป็นประเด็นที่ทั่วโลกให้ความกังวลว่าสภาวะดอลลาร์ที่เสื่อมค่าเนี่ยแล้วยังไม่รู้ว่าจะจ่ายหนี้ กันอย่างไรจะออกบอลอย่างไรยังเป็นสภาวะที่เชื่อว่าจะทําให้ดอลล่ายังคงอยู่ในทิศทางเสื่อมค่าอยู่ครับนายแพทย์กิจรั์ยังคงเป้าหมายราคาทองคำในช่วงปลายปี2568ไว้ที่ระดับประมาณ3,800-4,000ถึงดอลล่าสหรัฐต่อทรายออนและในปี2568นี้ความผันหวนของราคาทองคำในปัจจุบันสูงกว่าในอดีตมาก การขึ้นลงของทองคําวันละ100เหรียญสหรัฐนั้นกลายเป็นเรื่องที่เห็นได้บ่อยครั้งซึ่งแตกต่างจากในอดีตที่เคยเกิดขึ้นเพียงแค่ปีละหนึ่งครั้งหรือหลายปีครั้งจากข่าวสารในยุคดิจิตัลปัจจุบันนั้นส่งผลกระทบต่อตลาดได้อย่างรวดเร็วและรุนแรงนักลงทุนสามารถรับรู้เข้าถึงข่าวสารได้อย่างฉับเร็ว และส่งผลต่อราคาทองคำอย่างรวดเร็วก่อให้เกิดการลงทุนก่อให้เกิดการเก่งกำไรแบบเรียลไทม์เป้าหมายของราคาทองคำยังคงอีกยาวไกลในปี2568นี้แต่ถ้าเรากำหนดกลยุทธ์การลงทุนและการเก่งกำไรให้เหมาะสมก็สามารถที่จะสแสวงหาผลตอบแทนได้จำนวนมหาศาลแต่นั่นแหละค่ะทองคำถึงแม้ว่าจะเป็นสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนที่สูงนะคะ ก็นำมาซึ่งความเสี่ยงที่สูงตามด้วยค่ะ High Risk High Return เพราะทองคำนั้นเป็นสินทรัพย์ที่ไม่มีเพดานสามารถขึ้นลงได้ไม่จำกัดแปรผันไปกับดีมานและทรัพภายในตลาดดังนั้นราคาทองคำที่ผันผวนนี้จะสามารถสร้างมหาเศรษฐีได้และสามารถสร้างอยาจบได้นั่นเองค่ะ